สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมา reaction T-pop วงใหม่ของเมืองไทยเนาะ ก็คือ โฟร์มิกซ์ นะคะทุกคน เราติดตามเขามาตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เขามีประกาศว่าเขาจะเดบิวต์นี่เนาะ แต่ว่ารู้สึกว่าแบบเขาจะถูกเลื่อนเดบิวต์มั้งเท่าที่ฟังที่เขาสัมภาษณ์มา แล้วก็วันนี้เขาก็ได้เดบิวต์แล้วค่ะทุกคน แล้วก็วงนี้น่าจะมีคนหนึ่งที่แบบโดดเด่นมากๆ แต่ยังเราจำชื่อเขาไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวไปดูใน เอ็ม วี ดูก่อนเนาะว่าเขาเป็นใคร เดบิวต์กับเพลง Why You Come Back เดี๋ยวเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะทุกคน ไป นี่นี่คนเนี้ย คนผมขาว อืม ชุดโดดเด่นมาก หล่อนะเนี่ย แน่แน่คนเนี้ย โดดเด่นมาก โอ้เอวเล็กมาก เพลงสนุกนะเนี่ย โอ้ชุด ชุดคนผมขาวโดดเด่นมาก อืมชุดคนผมแดงก็โดดเด่นเหมือนกัน เพลงสนุกอะ ใช้กล้องอะไรถ่าย สวยดี อู้ กลับมาทำไหม จำได้ละ เราละสายตาจากคนผมขาวไม่ได้เลยแฮะ โอ้โหท่าเต้น ถือว่าจัดจ้านอยู่นะ อุ้ยชุดสวยมาก
ฉันไม่ได้โง่งมงายให้เธอทำร้ายจะไม่มีอีกครั้ง แค่นี้ก็เกินพอให้เข้าใจว่าเธอเป็นคนแบบไหน
นินจา เอ็ม มักอืมเอออ่านไม่ทัน อืม คนที่ผมขาวชื่อนินจาหรือเปล่าถ้าเราจำไม่ผิด ไอคอนแมน จบแล้วทุกคน โดดเด่นมาก ถ้าจำผิดขออภัยนะ แต่ว่า <coughs> หลังจากดู เอ็ม วี จบปุ๊บ เราละสายตาจากคนที่ผมขาว น่าจะชื่อนินจานะ ถ้าจำไม่ผิด เออ เราละสายตาจากคนเนี้ยไม่ได้เลย เขาโดดเด่นมาก ไม่ใช่ว่าทุกคน ทุกคนอีกสามคนไม่โดดเด่นนะ แต่ว่าคนคนเนี้ยโดดเด่นมากๆ แล้วก็ ลายเต้นของทุกคนในวงเนี้ย เต้นเก่งมากๆทุกคน ดีมาก แล้วก็เพลงติดหูนะ ท่อนฮุกอะ ก็มาทำไหม อืม ชอบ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  แล้วก็อยากจะฝากทุกคน ถ้าสมมติว่าแบบ ไม่รู้จะ ติดตามยังไง เราขอ ให้ทุกคนไปติดตาม อ่า TikTok ของเขา เพราะว่าคอนเทนต์แต่ละอันของเขาก็คือ เลิศมาก จริงๆ เหมือนแบบ เขาเต้นเก่งอยู่แล้วนะ แล้วเราก็ชอบมากเลย แล้วก็พวกอ่า การการใช้กล้องถ่ายใน เอ็ม วี อ่ะ มันสวยมากเลยอ่ะ อืม มันแบบดู smooth สวยสวยมากๆสำหรับเรานะ เอาเป็นว่า ฝากวงนี้ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ไปปั่นวิวเพลงนี้ด้วยนะคะทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย